สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ วันนี้เป็นวันคึกคืนอีกวันหนึ่ง
หมดมั้งรถมาเดี๋ยวหมดมั้ง
ขนของเสร็จก็คงจะเงียบอีกแล้วนะคะ
เงียบครับ เงียบแน่นอนครับซีครับ
<laughs> คึกคืนแค่ตอนนี้ <laughs> คนเยอะแค่ตอนนี้นะคะ
ฮะ
พี่ชัยนะไง เทเลอร์หนูอะ
ฮะ
เทเลอร์หนูน่ะ
เอาเทเลอร์เลยเหรอ
เติมน้ำมันไปเอา
ซ่อมไอ้น้ำมันไม่กลัวเช็คเบรกหรือยังคะ
เอาเบรกเปลี่ยนหรือยังวันนั้นอะ
เขาแก้ให้เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนมันไม่ได้
อืม
มันใช้เวลาเป็นวัน
อ๋อแสดงว่ายังไม่
เขาเลยให้ไอ้ตัวที่มันรั่วเขาล็อกไว้เขาให้ใช้3
อืม
ล้อ2 ล้อหน้ากับ1คู่ล้อหลังฝั่งขวา
แสดงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
ไอ้ล้อคู่หลังฝั่งซ้ายเอาไว้ก่อนเขาบอก
อืม
เพราะว่ามันต้องนั้นเขาเลยแต่แรกเขาบอกถ้าจะเปลี่ยนก็ประมาณวันหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาลุงเลยบอกเอาแบบแก้ไขก่อนครับก็เลยให้เหลือ3 ล้อ
<laughs> ถ้า ไม่ได้เช็ครถไงถ้าขี่ได้ก็เอาใส่เทรลเลอร์เราไปเลยน่าจะหมด
ถ้าอย่างเงี้ยมันง่ายไง
ใส่ถุงดีกว่าได้เป็น
<laughs> ก็
ได้ครับ
เติมน้ำมันเอาเองเราก็ไม่ได้ห่วงรถเนาะพี่น้องเนาะ แต่รถมันไม่ค่อยสมประกอบอะนะคะ เพราะว่าเบรกค่อนข้างมีปัญหานะคะ โอ้ยเครื่องครัวหลายอีหลี
เครื่องครัวก็จักสิใส่ใส่ ไปก็จังว่าอยู่แล้ว
<laughs> สามรอบคนแล้วเครื่องครัวยังมาหมดอยู่
เอาใส่กระลุ่มค้างนี่แล้วข่อยเบิ่งสิคือบ่มูแล้วนี่ เออ ก็แพ็ค ของใส่
อันนั้นบ้านถุงทองหรือเปล่า <laughs> เก็บน้ำบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อก็สิ
บ้านถุงทอง
ตอนนี้ยังรู้สึกไงนะครับย้ายไปเยอะ
ก็มันก็ใจหายไปเรื่อยๆพี่นาที
เออเงียบนะ
ยิ่งรู้สึกว่าจะยิ่งเงียบ
ยิ่งเงียบไป
เงียบสงัดเลยนะทีนี้นะ
ใช่
<laughs> ไม่แต่ก่อนเราเห็นบ้านนะเรายังรู้สึกว่าเออสักวันเขาก็คงมาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ทีนี้มาขนของไปแล้วก็คือไม่มาแล้วแหละ
มาแล้วแหละ นะไม่มาแล้วแหละนะพี่นะ
<laughs> เออ
มันก็รู้สึกเศร้าใจครับไปกันหมดแล้ว
อืม
เขาก็บ่มาตัว
อันนี้เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอ่าขึ้นรถนี่ของของใช้ ส่วนตู้ ก็ขึ้นรถลุงพันเลย เอาทิ้งก่อนลองไล่ดูช่วยช่วย
ส่วนเล็กๆก็
ช่วยช่วยกัน
ต้องยกไปสักอย่าง
เล็กๆก็เอาไปขึ้นรถคันใหญ่คันนู้นนะ
ใช่ครับ
<laughs> มีหลังคา
ล้อ อันนั้นก็ได้แต่ได้กระจิกกระจอกนะฮะ
เยอะมากของเยอะมากอ่ะ ไม่รู้ว่าบ้านทุ่งนาพี่ชัยจะไหวหรือเปล่า
ข้างล่าง
ฮะ
เฮ้ยแต่กว้างอยู่นะดูในคลิปอ่ะ
ข้างล่างอยู่
เป็นตู้ก็น่าจะช่วย
บ้านทุ่งนาพี่ชัยจะไหวหรือเปล่า
ก็วางแถวทุ่งนาก็ได้มั้ง
เออใช่
เป็นม้างนะฮะ
เอาไปโยนในทุ่งนาเลยก็ได้นะ
เรื่องม้างนี่เรื่องถนัดนะฮะเรื่องม้างเนี่ย
แม่ใหญ่เรามีถุงด เลิศมาก
โอ้ถุงดำยิ่งใส่ได้เยอะแล้วมากถุงดำมา
ใช่
เอาต้อมต้อมใส่รถเนาะ
มันจะมาฝันดีเลยเห็นถุงดำเลย
แวะเข้ามา ชมคลิปนะเป็นกำลังใจให้กับแอดเบนซ์หน่อยนะคะนะจากที่นี้ก็
ถุงดำมันจะใส่ได้เยอะมาก
ขอบคุณค่ะน่าจะอีกไม่พูดกับ
เดี๋ยวให้เพื่อนไปค้นเอาคราวนี้นะ
น้ำแข็งอยู่ในกระติกเด้อจ้าน้ำแข็ง
โอ้ยบริการน้ำดื่มนะคะ
จ้า
น้ำอัดลมนะคะ
น้ำแข็งอยู่ในกระติกถ้าเป็นแก้วก็น่าอยู่ในตู้ถ้าไม่เก็บหมดแล้วนั่นน่ะแก้ว
แก้ว ของเบนเหรอ
ตั้งมานี่ว่าจังไดก็
ค่ะพี่นิพาสวัสดีค่ะ
สาวมณีบอกว่า ยัดยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวเอาไปจัดเอง
นี่ก็สิว่าจังซี่แล้วนี่
<laughs> เขาก็จะสิเก็บจังไหนเนาะ
เออเดี๋ยวให้รับไปหาโคตรเอานะคุณ
ปาดข้างในกับพี่น้อง ก็คือย้ายครัวนะเนาะมันก็ลักษณะนี้แหละ แต่ดีนะ
รถโอใส่ได้ไหมรถโอใส่ได้เอาใส่รถโอด้วย
ใส่ได้รถผมอ่ะ
เออโอ้ก็หันได้เพิ่นเพิ่นสิเอามาใส่ในร่างแล้วนะเอาใส่ข้างบนบอก
เออ แมน
แต่ดีนะคะ ยังพี่เขาเก็บแบบว่าใส่กล่องใส่ลังไว้
เออเอาเลยมันถ้าปูใส่แล้วก็เอาไปตั้งไว้
อยู่ข้างในนี่เป็นลังเป็นลังนะคะ
ใช่ ใส่ตั้งไว้ตั้งไว้เอาหม้อใส่ก่อนนะภูหม้อเนี่ยหม้อยกใส่เลย
ใส่นี่เหรอ
อ่า
ได้มันไม่หลวมไม่หลวมไม่หลวม
ไม่หลวมคือ <laughs> เข้าไม่ได้ใช่ไหม
อะไรของเขาวะมันหลวมหรือไม่หลวมงงหมดเลย ไม่งงตลอดเลย
มันไม่หลวม
จะเอาฮาไปไหนก็ไม่รู้
ทั้งวันทั้งวัน
โอ้โหนี่ครับนั่งรอเฝ้าแอดชายแต่ตี 5ครับ แอดชายจะมาโอ้ยค่อยๆเดินลูกค่อยๆล้มโอ้โหใจเย็นๆวันนี้ได้คนถ่ายคลิปอยู่ไม่ง่วง
ก็โอเคค่ะ กลัวไม่ได้คลิป
FC ครับก็ช่วยกันย้ายนะทีนะ
นะคะ
ก็นะครับพอลี่ถึงกับร้องไห้เลยตีครับนี่ถึงร้องไห้แล้วครับนะ
เหงื่อออก
ออกแล้วกูก็บิ้วเดียวตอนนี้กูบิ้วเดียวเลยนะ
เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไปเพราะว่าเพื่อนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวตามไปพรุ่งนี้นะ
ขอไปด้วยนะคะ
ไปเนาะพรุ่งนี้ไป
ใช่ครับ
เตรียมของไว้แล้วอยู่ยาวอยู่ยาว
ยาวๆพอดีประกาศแล้วนะครับอ้าว
แสดงว่ามีข่าวดีนะนี่
ข่าวดีอีกแล้ว
ผู้ใดอยู่กกอกกันเหงาต่อไปจ้า
คอยก็คอยว่าอีหลีเลยนี่
พอดีประกาศแล้วนะ
คอยกับไปหามองกันหมู่ละหมู่หลายๆผู้เลี้ยวเด้อ แมน ไปหาที่ที่คนอยู่เยอะๆนะเราอยู่แบบนี้เราก็เหงานะพี่น้องนะ
เดี๋ยวค่อยก็ตามไป
เดี๋ยวจะไปเก็บของช่วยคน
โอเคครับ
เดี๋ยวตั้งวันนี้ได้ไหมคะเนี่ย
วันนี้ประกาศแล้วนะครับโอเคครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตลงคลิป
แถวที่หนูอยู่บ้านเช่าสวยๆเยอะอยู่นะเป็นหลังก็มี
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ไกลหน่อย8 กิโล
8 กิโลก็ไม่ไกลนะ8
จ้า
กิโลเนาะ
จ้ามันเป็นหลังเป็นห้องเป็นห้องก็มีเยอะแยะเลยอ่ะติดถนนด้วย
อืม จ้ะ
โอ้ควบสองเลยเหรอ
ถ้าเราไปอยู่งั้นมันคือมันหากินสะดวกมันติดถนนใหญ่มีปั๊มน้ำมันมีร้านขายของขายกับข้าวเยอะแยะ
อ๋อ
จ้าซุปเปอร์อะไรมีร้าน
อยู่บ้านอะไร
ทุกอย่าง น้องแวงอ่ะน้องแวงอ่ะ
หนองแวง
ตรงเสียออดอยู่อ่ะ
อ๋อพี่อยู่หนองแวงทางนี้เลยเหรอโอ้ไกลได้นี่
จ้า ตรงบ้านนางรำมาแหละ
หนองแวงนี่ไปทางไหน
เอาก็กลับมาอีกว่องโค้งเลยพี่
ถึงสี่แยก
เห็นบ่แยกที่แยกเข้ามานิดเดียวอ่ะมันก็จะ
อ๋อ อะไรถ้าถึง
ถ้าเราไป
เป็นบ้านหนองแวง
สี่แยกก็เลี้ยวซ้ายมาทาง
นามันก็ผ่านก่อน
แมน
อ๋อ ย้อนคืนมาทางบานอน
ถ้าไปเราไปอยู่ที่จำปาดงก็ต้องย้อนกลับมา
ถ้าเราไปนาเราก็ผ่าน
อ๋อ
อ๋อถ้าหนองแวงไม่ใช่
จ้า คือพูดถึงว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไปทำอะไรแต่เช้าใช่ไหม
นะคะ อือฮึ
คือ8 โมงเราไปถึงนาอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
มันอยู่สะดวกมากเลย
อืม
อย่างพี่พอลลี่สะดวกเพราะพี่พอลลี่มีรถ
ค่ะ
นั่นแหละแต่ถ้าคนอื่นมอไซค์ก็อาจจะไม่สะดวก
อืม
แนะนำ
ค่ะ แนะนำอยากให้ไปอยู่ด้วยกัน <laughs> อยากให้ไปอยู่ด้วยกันนะ
หาเพื่อนอยู่ จ้ะหาเพื่อนอยู่
คอยก็สิไป พี่น้องอยู่จังซี่คอยก็เหงาเด้
กุญแจบ้านหรือเปล่าคะนะประมาณนี้ ใช่เตาไฟฟ้า
ตอนนี้นะคะพี่ตั้มก็
เห็นป้าตอนหัวเด้อนั่นเด้อ
ไป ตัดหญ้าให้ควายเนาะก็เลยมาถ่ายทำคลิปให้พี่ตั้มนะคะ
ในบ้าน
วันๆก็
เมื่อระบอกในบ้านน่ะ
ไม่ค่อยได้คลิปนะคะ
เหลือแต่ครัว
2 วันได้คลิปหนึ่งนะคะพี่น้อง
มันก็เบิดแล้วนะฮะกลัม เอ้ยจำกันได้ด้วยนะเอง
<laughs> นี่พาไปรักษาใช่ไหม
ใช่
เนี่ยน้องโอเนี่ยพาไปรักษานะกอลัมนะ ตอนนั้นเป็น
คอหนักมาก
โดนกัดแล้วเป็นแผลแล้วมันเหมือนมันเน่ามันเปื่อย
มันเน่า หนอนจืด
ก็รอดตายได้เพราะน้องโอนะคะ
เลยทำไมหูนายเป็นอย่างนี้นะ
ไว้นานยังถ้านานนะทิ้งเลย
ฮะ
หลายเดือนแล้ว
ไม่เหงาเลยนะวันนี้นี่เรา
ไปตักเอาแล้วก็เอาน้ำที่กอกๆไปกินไปตักเอาบ้านเราน่ะ
ค่ะโอ้วันนี้คึกคักคึกคัก
อีกแล้วนะฮะอีกแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มกกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ